สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ Beyondtraining Podcast Podcast ที่จะนำเสนอเรื่องราวดีๆจากบทความงานวิจัยระดับโลก โดยนำมาแปลและพร้อมเสิร์ฟให้ทุกท่าน ได้ฟังกันแบบง่ายๆ โดยไม่ต้องอ่านเอง สำหรับ episode นี้ เราอยู่กับหลักสูตรที่มีชื่อว่า Strategic Management for Business Growth ในหัวข้อ วิสัยทัศน์ พันธกิจหรือค่านิยม ไม่ใช่วัตถุประสงค์ของบริษัท โดย เกรแฮม เคนนีเราได้ยินมาตลอดว่าองค์กรต่างๆต้องมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน แต่สิ่งนั้นหมายความว่าอะไร มีสิ่งที่กำหนดทิศทางขององค์กรอยู่แล้วไม่ใช่หรือ แล้วเรายังต้องการวัตถุประสงค์อีกหรือ ผม หรือผู้เขียนได้รวบรวมประเภทของรูปแบบและสัญลักษณ์ เพื่อช่วยให้สามารถแยกแยะคำเหล่านี้ออกจากกันได้ ถ้อยแถลงของวิสัยทัศน์ที่กล่าวว่าองค์กรจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ในอนาคตมักร่างขึ้นโดยผู้บริหารระดับสูงที่มองให้ไกลกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ ยกตัวอย่างเช่น บริษัทอิริกสันของชาวสวีเดน บริษัทระดับโลกที่ผลิตอุปกรณ์สำหรับการสื่อสาร ซอฟต์แวร์ และให้บริการอื่นๆ ได้กำหนดนิยามวิสัยทัศน์ของพวกเขาว่า เราจะเป็นผู้ขับเคลื่อนหลักของโลกแห่งการสื่อสารทั้งหมดซึ่งเช่นเดียวกับพันธกิจที่ใช้อธิบายว่าสถานะทางธุรกิจในองค์กรว่าในขณะนี้เป็นอย่างไร และมีแผนในอนาคตอย่างไร จุดมุ่งหมายคือการให้ความสำคัญกับผู้บริหารและพนักงานที่ปรึกษาของบริษัทอาจเป็นผู้กำหนดพันธกิจโดยการแบ่งประเภทของงานที่ต้องทำ ประเภทของลูกค้าที่ต้องให้บริการ และระดับของการบริการที่ต้องมี ยกตัวอย่างเช่นพวกเราอยู่ในธุรกิจของการจัดหาผู้ช่วยระดับสูงที่มีหน้าที่เป็นคนกลางเพื่อประเมินความสามารถของผู้จัดการระดับสูงในบริษัทอุตสาหกรรมทางการเงินขนาดกลางไปจนถึงขนาดใหญ่ ค่านิยมเป็นสิ่งที่อธิบายถึงวัฒนธรรม เช่น ที่บริษัทโคคาโคล่ายึดปฏิบัติว่าพวกเขาจะทำในสิ่งที่ควรทำ ค่านิยมของโค้กคือการกล้าที่จะกำหนดอนาคต การใช้ศักยภาพอย่างเต็มกำลัง ยึดตามความเป็นจริง และต้องมีความรับผิดชอบ และความทุ่มเท ถ้าค่านิยมนั้นเป็นตัวกำหนดทิศทาง ปัจจัยพื้นฐานก็เป็นตัวกำหนดแนวทางให้แก่พนักงานได้ ดังเช่น บริษัท TNT Express ซึ่งเป็นบริษัทด้านโลจิสติกส์ระดับโลกแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างในการใช้ทั้งค่านิยมและปัจจัยพื้นฐาน ผู้นำในตลาดยุโรปของบริษัท TNT ในประเทศอังกฤษได้ระบุการบริการลูกค้าจากทั้ง 9 ปัจจัยพื้นฐานที่เป็นกุญแจสำคัญดังนี้ มีการรับฟังอยู่เสมอ และมีการสร้างความสัมพันธ์ชั้นเยี่ยมกับลูกค้าเพื่อช่วยให้เราจัดหามาตรฐานที่ยอดเยี่ยมให้กับลูกค้า และทำให้ลูกค้าพึงพอใจ แต่บริษัท TNT สาขาออสเตรเลียได้กำหนดแนวทางที่แตกต่างออกไป คือ แทนที่จะเน้นไปที่รายละเอียดของปัจจัยพื้นฐาน พวกเขากลับมุ่งเน้นกับค่านิยมหลักระดับสูง 4 ประการคือ พวกเราจะให้ความสำคัญกับลูกค้าของเรา ซึ่งเป็นการให้ความสำคัญที่ดูไม่เจาะจง แต่ถ้ามองโดยรวมแล้วสามารถเห็นภาพได้กว้างกว่า แล้ววัตถุประสงค์นั้นแตกต่างจากที่กล่าวมาทั้งหมดอย่างไร ซึ่งเน้นว่าองค์กรควรมีมุมมองและควรต้องปฏิบัติอย่างไร คุณเกรก เอลิส ซึ่งเป็นอดีต CEO และกรรมการผู้จัดการของกลุ่ม REA กล่าวว่า วัตถุประสงค์ของบริษัทของเขาคือ การทำให้กระบวนการด้านอสังหาริมทรัพย์เป็นเรื่องที่เรียบง่าย มีประสิทธิภาพและปราศจากความกดดันต่อทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย สิ่งนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงความสำคัญที่ไม่อยู่ในกรอบเดิมๆ เป็นการยกระดับใหม่ทั้งหมด ซึ่งไม่เพียงแต่มุ่งเน้นด้านการบริการลูกค้าเท่านั้น หรือเข้าใจในสิ่งที่ลูกค้าต้องการ แต่ยังเป็นการเอาใจเขามาใส่ใจเรา ซึ่งกล่าวได้ว่านี่คือการทำเพื่อคนอื่น ให้ความสำคัญที่เท่าเทียม เช่นเดียวกับที่เราให้ความสำคัญทั้งหัวใจและสมอง ท้ายที่สุด คุณเอลิสได้ให้คำนิยามกับบริษัทของเขาว่า มีหัวใจที่เต้นในจังหวะเดียวกัน ตัวอย่างวัตถุประสงค์อื่นๆ เช่น ธุรกิจบริการด้านการเงินของบริษัท ING มีวัตถุประสงค์คือ การส่งเสริมให้ผู้คนมีคุณภาพชีวิตและธุรกิจที่ดีขึ้น ธุรกิจอาหารของบริษัท เคลล็อก มีวัตถุประสงค์คือ การหล่อเลี้ยงคนในครอบครัว เพื่อให้พวกเขาสามารถเจริญและเติบโตอย่างมีคุณภาพ และบริษัทประกันภัย IAG มีวัตถุประสงค์คือ เพื่อช่วยให้ผู้คนจัดการกับความเสี่ยงและฟื้นตัวได้จากความยากลำบากของการสูญเสียที่ไม่คาดคิด หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังกำหนดวัตถุประสงค์ คำแนะนำของผมคือ ให้สร้างแรงบันดาลใจกับพนักงานเพื่อให้ได้ผลงานที่ดี หาหนทางที่จะแสดงให้เห็นว่าองค์กรนั้นส่งผลกระทบกับทั้งชีวิตของลูกค้า นักเรียน ผู้ป่วย หรือใครก็ตามที่คุณกำลังพยายามตอบสนองพวกเขา และท้ายที่สุดทำให้พวกเขาตระหนักถึงการมีวัตถุประสงค์นั้น
และนี่เป็นส่วนหนึ่งของสื่อประกอบการเรียน e-learning เพื่อพัฒนา soft skill พัฒนาตนเอง พัฒนาบุคลากรและองค์กรของ Beyond Training ค่ะ หากสนใจเรียนหลักสูตรเต็ม หรือหลักสูตรวิชาอื่น ๆ โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศ สามารถติดต่อ Beyond Training ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ